อาราธนา พระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระบรมธาตุเจ้า จุตี้จุหนจุแห่ง บ่ว่าจะเป็นตาวะติงสาบ่ว่าจะเป็นในมนุษยโลกบ่ว่าจะอยู่ในท้องฟ้ามหาสมุทร และที่สำคัญกับพระธาตุเจ้าเจดีย์สิบสองราศี ได้มาประสุมชุมนุมกันณมณฑลพิธี วัดวังสิงห์คำแห่งนี้เนิ่น คนโตข้าแด่องค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า เทพยดาอาหักเจ้าสิบหกจันฟ้าสิบห้าจันดินสิบสี่จันบาดาล เสียววัดเสียวาตันเตาจัตุโลกปาลาตังสี่ พระแม่ธรณีเจ้าเทปาหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กาลสมัยการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปณที่วัดวังสิงห์คำจะได้ประกอบพิธีกรรม ในการสละสลงสรงน้ำพระธาตุเจ้าเจดีย์ ตลอดจนใส่ขันดอกร้อยแปดบูชาคุณหลวงอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถวายทานต้นเงินเพื่อนำจตุปัจจัยสมทบก่อสร้างกุฏิสงฆ์องค์หลวงของวัดประจำปี ในกาลวันนี้ก็จะได้กล่าวคำยื่นโยงองค์การ บอกเป่าข่าวสารคือกับเทพยดาอาหักเทปาอาหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเสี่ยววัดเสี่ยววา ได้อธิบายชุมนุมกันได้มาผายโปรดโปรดเมตตาในกาลวันนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สกเก กาเมจโรเปกิริสิการตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเน เคหะวัตุมิเกเตอารามวัตุมิเกเตภุมมัฏฐาตโยจตุโลกปาลราชายมราชาอินโตเวสุวรรณราชา อริยเมตโยโพธิสัตตาวกาตโยอริยสาวกาจาปุถุชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิ เยวพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเกปัสสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังเกสกรวาอิโตฐานะโตยาวะปลัมปรา อิมัสมิงสุจักวะเลสุเตวตายังมุนิวรวัจนังสาธโวโนสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมสวนกาโรอยัมภทันตา สุขโตอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีต่ำเต้าเล่าตนอันงามโอกันโตได้เสด็จลงมาปฏิสนธิใน พระคัพภาอุทรแห่งพระมารดาปุรุเวรัสมิงในวันพัดนิคามิตวาเสด็จออกจากคัพภาอุทรของพระมารดา สุขวารสมิงในวันศุกร์นาโถตนเป็นที่เพิ่งแก่คนและเทวดาทั้งหลาย นิกันโตเสด็จออกบวชจันทวรสมิงกาในวันจันทร์สัมพุทโธได้ตรัสรู้พญาสัพพยุตญาณพุทธวรเกในวันพุทโธภควาอันว่าพระพุทธเจ้าเตเสสิเตสนาธรรมจักกัง ยังธรรมจักโสรีวาเลในวันเสาร์มาจิมาริทิโน พระพุทธเจ้าโตนผาแพ้ปัญจมาเลยังมารห้าประการปรินิพพุตี ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอังคารวาในวันอังคาร อากิเตโจอันวเตโจธาตุไมวะละวิละ ละวิวะเลในวันอาทิตย์อิเม สตวาเรอันวันตั้งหลายเจ็ดวันปุกนี้สัมพุทธัสสะแห่งพระพุทธเจ้าอาหังอันว่าคาวันตามิขอฮือสัพพตาในการ ในกาลตุเมื่อแล สาธุสาธุโอกาสะข้าแด่องค์พระบรมศาสดาติโรกจากอันปรินิพพานไปเมื่อนานแล้วเหลือแต่สาลูกแก้วและคำสอนอันพระชินวร หากตั้งไว้เป็นที่ไว้และปูชาพระก็มีมหากรุณาต่อสัตว์โลกอันยังจมอยู่ในโอฆะสงสาร จึงได้ประจิงประดิษฐานไว้ยังสรีระนวิลาเลิศมงคลไว้ต่างตนพระเงาไทยหากตั้งไว้ในโลกในโลกโลกา ตาวติงสานาคพิภพกา ข้านบกราบยอคุณสาธุอาเดชสาธุโอกาสะข้าเดชพระมหาจินธาตุเจ้าจุแห่งจุที่มีคุณอนันตามากนานา ละหันตาอันยิ่งโยดมีวันนโสดใสสว่างเป็นดังคำแดงจะเป็นแห่งใดพอห้าข้าขอกราบไหว้ปูชา มัชฌิมาตันตุลาเต้าเม็ดเข้าสารหักเกิงวันน่าเกิงดังแก้วจื้อละหันวันนา ดังแก้วจื้อละกาเบงกะหักย้อยไทยเต้าเสมอกันมีเต้าอันอากาศวันนัสอาลังสี หกนาลีข้าพนมก่อนยอมือขึ้นนบน้อมไปกราบบูชาอภิธรรม อาตัมพิกาธาตุยังก็ย่อยยังก็อายัง ก็อยู่เป็นปกติอัติอุณหิสังดู ข้าเฟืองแห่งศีสา กะเวอัคคาดูกดำปี